สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูเหรียญของหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะ รุ่นแรกกันนะครับเพื่อนๆเรามาดูรุ่นแรกกันเลยนะครับ วันนี้ นี่ครับเป็นไงครับเหรียญรุ่นแรกของผม คมชัดนะครับคมชัดไหมครับ เรามาดูรุ่นแรกกันเลยครับ วันนี้ หลังจากดูรุ่นต่างๆกันไปมากมายนะครับ คราวนี้ ก็ถึงเหรียญรุ่นแรกกันนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆว่าไงครับเหรียญนี้ สวยไหมครับ ใครว่าสวยก็ สามารถร่วมแสดงความคิดเห็นได้ใครว่าไม่สวยก็ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ แต่ถ้าใครเห็นว่าไม่แท้ตอนนี้ ถูกต้องนะครับเหรียญนี้ไม่แท้นะครับเพื่อนๆ เหรียญนี้เป็นเหรียญไม่แท้นะครับวันนี้เราก็มาดูเหรียญไม่แท้กันบ้างนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะรุ่นแรกนะครับเหรียญนี้ไม่แท้ โดยประการชนิดเลยครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ เราดูทางด้านหน้าภาพรวมก่อนนะครับ นี่ครับถ้าใครยังไม่เห็นความตื้นเนี่ยแต่ผมเห็นความตื้นแล้วนะครับว่า บริเวณจีวรเนี่ยค่อนข้างเบลอ ด้านขอบข้างนี่ ทำได้ดีนะครับด้านขอบข้างรุ่นนี้เกตัวนี้ทำได้ดีมากครับ นี่ครับ จะเห็นเลยนะว่าเหรียญมีความบวมเล็กน้อยนะครับ นี่ครับผมให้ดูขอบก่อนเพื่อเพื่อนๆจะศึกษากันนะครับ นี่ด้านหลังนะครับจะเห็นเลยว่าหน้าของหลวงปู่พจน์เนี่ยจะมีความตื้นเลย แขนต่างๆหรือว่า พวกตัวอักษรลายยันต์ต่างๆเนี่ยจะค่อนข้างจะตื้นมาก ไม่คมชัด นี่ครับเราก็ไล่ทีละ step นะครับจาก ดูภาพรวมไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปตีกล้องกันเราก็จะเห็นความตื้นมากกว่านี้เนี่ยผมพยายามให้เพื่อนๆได้ดูภาพรวมให้ได้มากที่สุดนะครับ เพื่อประโยชน์แต่ตัวเพื่อนๆเองนะครับแก่ตัวเพื่อนๆเนี่ยครับ จะเห็นเลยว่าความคมชัดได้น้อยมาก มีความตื้นซะส่วนใหญ่เลย เนี่ยครับ นี่ด้านขอบข้างนะครับ จะพยายามให้โฟกัสให้มากที่สุดนะครับ ตอนนี้ใครเข้ามาแล้วนะครับ ใครยังไม่กดติดตามนะ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ผมก็จะทำคลิป ลงให้เพื่อนๆได้ดูเกือบทุกวันนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ นะครับ เราดูมุมลึกเนี่ยเราจะเห็นความตื้นนะครับว่าจีวรต่างๆเนี่ยมันเบลอนะครับ จีวรต่างๆของหลวงปู่เนี่ยจะเบลอมาก ไม่คมชัดเลย นี่ครับ นี่ครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมแยกรุ่น1รุ่น2รุ่น3ให้ดูก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับถ้า มีหลายๆคนต้องการนะครับผมก็จะมาบอกวิธีแยกรุ่นนะครับเพราะคนสับสนรุ่นของหลวงพ่อนาถนี่ค่อนข้างเยอะนะครับระหว่างรุ่น1รุ่น2รุ่น3เนี่ย จะคล้ายๆกันนะครับ เนี่ยครับ แต่ก็ไม่เหมือนซะทีเดียวนะครับแต่เรามาส่องรุ่นแรกไม่แท้กันก่อนนะครับเห็นไหมครับความตื้นเบอร์เนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าเนี่ยยันต่างๆเห็นไหมครับตื้นเบอร์นะครับแล้วผมบอกแล้วนะครับว่าไอ้ขอบกรอบต่างๆเนี่ยที่แกะกรอบเป็นกรอบชั้นในเนี่ยเห็นไหมครับว่ามันจะมีความเบลอนะครับแล้วไม่คมชัด เราสังเกตได้เลยนะ แล้วหน้าตาของหลวงปู่เนี่ยจะเห็นเลยว่ามีความเบลอเห็นไหมครับ ชัดเจนเลยแล้วพวกขอบต่างๆเห็นไหม เบลอนะครับ ตัวอักษรต่างๆไม่คมชัด เนี่ยครับ เนี่ยมือในชิดเลยไหมไม่เป็นสั่นเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหม เนี่ยครับ นี่เลยครับ ผมบอกตรงนี้ไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับสำหรับรุ่นแรกเนี่ยจะเขียนด้านล่างนะครับว่าหลวงพ่อนาถนะครับเดี๋ยวเราจะไปส่องกันอีกทีเนี่ยเราดู ตรงนี้ไปก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าความคมชัดเนี่ยน้อย เนี่ยครับ ความคมชัดน้อยเลยไม่คมชัดเลย มีความตื้นเบลอไป หน้าตาได้เห็นได้ชัดเลยว่า ไม่เป็นสั่นเลยจมูกอะติดๆเลยครับ เนี่ยครับเราก็สังเกตได้ง่ายเลยครับมียากนะมือเนี่ยสังเกตได้ง่ายว่ามีความเบลอ จีวรต่างๆเบลอไม่คมชัดเนี่ยครับ สำหรับรุ่นแรกนะครับจะเขียนด้านล่างนะครับว่าหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะ สำหรับรุ่น2รุ่น3นี่จะเป็นพระครูนะครับ เราก็แยกตรงนี้ได้เลยนะครับว่าถ้ารุ่นแรกเนี่ยจะเขียนว่าหลวงพ่อนาถแบบนี้ครับแต่อันนี้ของกีนะครับถ้าของแท้ก็เป็นแบบนี้แหละครับแต่ก็ ผมก็บอกไว้ว่ารุ่นแรกเนี่ย ด้านล่างเนี่ยจะเขียนว่าหลวงพ่อนาถนะครับ ส่วนรุ่น2รุ่น3เนี่ยจะเขียนว่าพระครูนะครับ พระครูโสพลประชานาถนะครับ สำหรับรุ่น2หรือว่ารุ่น3เนี่ยจะเขียนว่าพระครูนะครับขึ้นหน้าแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นแรกเนี่ยจะเขียนว่าหลวงพ่อนาถธรรมดานะครับ นี่ครับ ผมก็พยายามให้เพื่อนได้ส่องทุกมุมดีกว่านะครับ เนี่ยเพื่อนๆว่า คมไหม ไม่คมนะถ้าเราเคยสังเกตมาแล้วเนี่ยเราจะเห็นเลยว่ามันมีความตื้นไปจิกหนึ่ง นะครับ ถึงว่าเราจะไม่เคยเห็นเหรียญแท้เนี่ยแต่ถ้าเราเคยเห็นเหรียญกีหรือว่ากรรมวิธีการสร้างของเหรียญกีมาบ่อยๆเนี่ยเราก็สามารถสังเกตได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยครับ แต่ว่าถ้าเราได้ดูเหรียญแท้เนี่ยเราก็จะโอ้ผมว่าแน่นกว่านะครับ ถ้าเราเคยเห็นเหรียญแท้มาสัก 4-5 เหรียญหรือว่า6เหรียญเนี่ย ถ้าเป็น10เหรียญได้ก็ยิ่งดีนะครับเราจะดูพระรุ่นนั้นเนี่ยแทบไม่ต้องส่องเลย เราหยิบมาเนี่ยเราอาจจะรู้แท้กีได้เลยนะครับเพราะธรรมชาติของพระรุ่นต่างๆเนี่ย คล้ายคลึงกันแน่นอนนะครับเนื่องจากสร้างมาที่เดียวกันยุคเดียวกันเนี่ย ธรรมชาติหรือว่าความคมชัดต่างๆเนี่ยถ้าเราเคยเห็นมาบ่อยๆชินตาแล้วเนี่ยดูพระรุ่นนั้นได้ง่ายยิ่งขึ้นแน่นอน สำหรับเหรียญนี้ก็ไม่เทนะครับเนี่ยขอบข้างมันตัดครึ่งใบด้วยเห็นไหม ทำได้ดีนะครับ เนี่ยครับในขอบข้างนะครับ แต่ว่าพวกพิมพ์หน้าหรือว่าพิมพ์หลังเนี่ยค่อนข้างที่จะทำได้ไม่ค่อยดีนะครับเนื่องจากค่อนข้างจะตื้นและเบลอไม่คมชัด แต่ถ้าเราศึกษามาไม่ดีเนี่ย เราก็อาจจะโดนเป็นได้นะครับเนี่ยเราก็ต้องมาศึกษาร่วมกันนะครับเพื่อให้ เราได้ของแท้แน่นอนนะครับตรงยุคตามความต้องการของเรานะครับเนี่ยเราก็ต้องมาศึกษาก่อนสะสมนะครับ ใครที่ชอบนะครับรายการนี้ไม่เทนะจ๊ะนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ใครยังไม่กดติดตามตอนนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็บอกไว้ว่าเหรียญไม่แท้เป็นอย่างไรนะครับสำหรับรุ่นแรกของหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะนะครับการแยกรุ่นเดี๋ยวจะทำเป็นคลิปแยกให้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าคอมเมนต์มาเยอะก็จะรีบทำให้นะครับ สำหรับการแยกรุ่นก็แยกไม่ยากนะครับสำหรับคนส่วนมากก็จะ สับสนเกี่ยวกับรุ่น1 2และ3นะครับเพราะว่าพิมพ์หน้ากับพิมพ์หลังเนี่ยค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแยกให้ดูนะครับไม่ต้องห่วงครับแต่ว่าถ้าใครสนใจ playlist ของหลวงพ่อนาถ วัดศรีโลหะก็สามารถดูใน playlist ได้เลยนะครับผมได้ทำ playlist แยกไว้ให้แล้ว นี่ครับ แต่นี้ผมก็ให้เพื่อนๆได้ดูพิมพ์หลังกันด้วยนะครับเมื่อกี้ส่องให้ดูน้อยไปหน่อย นี่ก็ ส่องให้ดูกันก่อนก็ได้นะครับ นี่ครับ พิมพ์หลังนะครับจะเห็นเลยว่ามีความตื้นนะ ไม่คมชัด ตื้นมากเลยเห็นไหมครับ นี่ครับ จะสังเกตว่าถ้าความตื้นเนี่ยพวก ความคมชัดอะไรต่างๆเนี่ยมันจะทำให้ได้นะครับพวก บริเวณตาของหลวงปู่เนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าไม่มีความคมชัดเลย นะครับ เนี่ย นี่เห็นไหมหน้าเนี่ยไม่คมชัดเลยไหมครับ จีวรต่างๆเนี่ยโอ้เบอร์ไม่คมชัดเลย ตื้นมากนะครับ เนี่ยเพื่อนๆตื้นมากไม่คมเลย เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยผมให้ดูหน้าอีกทีเห็นไหมมีความตื้นเลยไม่คม เนี่ยครับ ใครที่ ผมส่องเร็วไปหน่อยก็แคปไว้ก็ได้นะครับเนี่ยแคปได้เลย ปรับเป็น HD แล้วก็แคปซะนะครับ จบเลยครับเนี่ยครับไม่เทนะครับ เหรียญนี้ เนี่ยครับ นี่ จะเห็นเลยว่ามีความตื้นนะครับบริเวณดวงตาจีวรต่างๆตัวอักษร ตื้นหมดเลยครับไม่คมชัด เนี่ยครับ เนี่ยวันนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ ผมก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆรอกันติดตามกันได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับผม เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไปครับ